ลิซ่าBLACKPINK ร้อนสู้แดดประเทศไทยเห็นแค่นี้คือรู้เลยว่าสวยมาก หลังจากที่จบคอนเสิร์ต The Blackpink World Tour Born Pink ที่ประเทศไทย ในวันที่ เจ็ดแปด มกราคมที่ผ่านมา โดยความที่ลิซ่าได้กลับมาแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยบ้านเกิดของเธอ ได้อยู่เมืองไทยต่อ และมีเวลาอยู่กับครอบครัว รวมไปถึงพบปะเพื่อนๆ ทานของอร่อย และบอกเลยว่าช่วงที่ลิซ่าอยู่ไทยแฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะและวันนี้ สิบเจ็ด มกราคม Instagram Account หนึ่งได้มีการแชร์ภาพของลิซ่า สวมใส่เสื้อกล้ามและกางเกงยีน แต่งตัวชิลๆขณะที่พักผ่อนที่ประเทศไทย นอกจากความสวยของลิซ่าBLACKPINK และกล้องในมือของเธอแล้วก็ทำเอาหลุดโฟกัส โดยกล้องตัวนี้คือคาเมรามีราคา สามหมื่นห้าพัน บาท แถมเป็นกล้องที่หายากในประเทศไทยอีกด้วย แต่ลิซ่าก็นำมาถือแบบนี้รับรองว่าราคาพุ่งกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ